สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับ วันนี้เอา T49 มาให้ชมกันนะ ซึ่ง ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะสำหรับ T49 คันนี้เอาปืน derp มาด้วยครับ อยู่ใน map โพโดลอฟสกาครับ ผู้เล่นนี่ชื่อว่า Intelligent Bot แล้วก็คันแรกเห็น MX 1390 แล้วเล็งแล้วซัดเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยฮะ อย่างแม่นครับไฟไม่ติดด้วยนะฮะ sixth sense ไม่เตือนด้วย แต่ว่าเมื่อกี้ damage ไปรวมกับเพื่อนนะฮะเขายิงได้ไปเมื่อกี้ 800 กว่านะ 856 อยู่ใน map โพโดลอฟสกานะฮะมี นัดนี้เล็งอีกแล้วนะเล็งอีกแล้วแต่ว่าแหมไกลนะไกลค่อนข้างไกลเลย ค่อนข้างแม่นนะสำหรับปืนกระบอกนี้นะ แล้วก็ พรางตัวได้ดีด้วยนะครับตรงนี้เห็น UDS 03 นะครับ tier 8อยู่ในห้อง tier 8นะแล้วก็ tier 9นะ ซึ่งตัวเองเป็น tier 9นะครับยังโหลดอยู่นะ เห็นทีนึงก็ถอยออกมายิงทีนึงนะโอ้โหกล้าเล่นกล้ายิงมากนะมี LT ครั้งละ2คันนะครับมีฐานอยู่แค่อันเดียวนะให้ชิงฐานกันนะ ทาง Intelligent Board นี้เกิดทางฝั่งเหนือนะครับแล้วก็เข้ามาซุกอยู่ใน พงหญ้าเนี่ยในพุ่ม ขวามือมี RU 251ของทีม ของเราเนี่ยฮะของ Intelligent เนี่ยแหละ spot ให้ด้านบนนะครับอันนี้ก็ รอครับแล้วก็บลายไปทีหนึ่งนะครับ คันนี้นี่จริงๆแล้วนี่มันยิงยากนะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่า เป้ามันใหญ่ใหญ่มากแล้วมันไม่แม่นนะครับ แต่ว่า Intelligent Bot นี่กล้าเล่นนะครับกล้ายิง กล้าที่จะยิงนะแล้วดูค่อนข้างแม่นด้วยจากนัดแรกนี่โอ้โหจังๆเข้าไปเลยนะครับคุมเป้าได้ค่อนข้างดีนะไม่แน่ใจว่า พกอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับทางขวามือครับ UD 03 โผล่แล้วแต่ว่า Intelligent Bot ไม่สนใจครับเพราะว่า น่าจะเห็นแค่นิดเดียวแล้วก็ยิงค่อนข้างยากมากๆแต่ว่าตรงนี้ครับเห็น ISM แหม อยู่คนละพื้นที่ครับมีเนินบังนะครับ RU 251ไปแล้วครับ เพื่อนไปแล้วเพื่อนในทีมไปแล้วตอนนี้ Intelligent ขึ้นมาด้านบนครับขึ้นมา ยืนในตำแหน่งที่มาแทน RU 251อยู่ในมุมสูงกว่าครับ ดีกว่าเห็นดีกว่าครับตรงนี้แต่ว่า ยิงออกไปนี่ก็ไม่แน่ใจว่า จะเห็นหรือเปล่านะไฟจะติดหรือเปล่า T49 ทีมเขาครับวิ่งโฉบเข้ามาครับโอ้โหโดนไปนะโอ้โหเรียบร้อยครับ Intelligent เล็งครับเอาจริงๆฮะเอาด้วยครับแล้วไปครับคิดว่าไฟติดแน่ แต่ไม่ติดครับโอ้โหเอาเรื่องแล้วแม่นนะ แม่นน่าดูเลยโอ้โห เป้าเคลื่อนที่ยังยิงได้ขนาดนี้ใช้ได้เลยนะสำหรับ Intelligent IS3A ครับ โผล่มาตรงนี้ครับ คนนี้นี่ซัดครับเห็นเป็นซัดครับ ซัดแล้ววิ่งฮะ ไม่กลัวครับ แต่ไฟยังไม่ติดนะค่อนข้างดีค่อนข้างดีแล้วก็ดูจากการเล่นนี่ระยะการมองนี่ใช้ได้เลยนะวิ่งโฉบๆนี่มองทะลุปรุโปร่งมากนะครับ เขาพยายามจะเนี่ยตรงนี้แหละที่เขาต้องการแล้วก็หนึ่งนัดเข้าไปครับเอ้า ไปโดนแยกไทเกอร์ฮะเลยได้มาแค่400กว่าๆนะจริงๆเขาเล็ง MX ด้านหลังนะครับ MX 50 120นะครับ เพราะว่ามันจะบางกว่าแล้วก็ได้ damage ได้ดีกว่านะครับ นัดนี้ซูมเล็งแล้วก็ blind ครับนึกอยู่แล้วว่าต้อง blind แน่นอนนะ โหลดนานครับโหลดนานจริงฮะ โดนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเล่นลูก HE เป็นหลักนะครับ ถ้าโดนนี่ก็มี damage อยู่แล้วครับแต่จะได้มากหรือได้น้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ ISM ครับโอ้โหหนาๆครับซัดเข้าไปเรียบร้อยครับได้มา200กับ1 kill ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับยักษ์ไทเกอร์ครับแต่ตัวเองนี่ยังโหลดอยู่ฮะโหลดอีกสักพักเลยนะน่าจะนั่นแหละฮะไม่ทันจริงๆครับ แล้วไปนะครับ คันนี้คล่องตัวมากนะคล่องตัวจริงๆนะโหลดเสร็จแล้วด้วย จะลงไปล้วงหรือเปล่าหรือว่าจะชะโงกลงไปยิงเฉยๆยังรออยู่ในพุ่มอยู่นะครับ ไม่ผลีผลามครับ Intelligent Bot Intel ย้ายครับ ย้ายมาตรงกลางบ้างนะครับน่าจะเข้าทางฝั่งนี้หรือเปล่าคิดอะไรอยู่ เจาะตรงกลางเลยครับเอาโหลดใหม่ครับ แล้วเห็นนะ Kanonenjagdpanzer กลับครับ วิ่งกลับครับ วิ่งมาโฉบโฉบเปิดเปิดให้เพื่อนนะฮะ น่าจะวิ่งมายิงมากกว่านะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสนะฮะ เล็ง Kanonenjagdpanzer ครับรอเป้าหุบนิดนึงแล้ว โอ้โหนัดนี้ มันเฉียดไปนิดเดียวครับข้ามหัวไปนิดเดียวครับ วิ่งต่อครับ Hit and Run วิ่งโฉบโฉบเห็น Scorpion ด้วยนะครับ Scorpion tier 8ฮะ วิ่งไปวิ่งมานี่ชี้เป้าไป 2,300 แล้วนะโอ้โดนโปเกโต้ซัดเข้ามา1นัดฮะ ด้านหลังนะครับ โดนโถมเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่5คันเท่านั้นนะเหลือเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ตรงกลุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับมี GSOR 1800 ครับลงไปล้วงเลยฮะแล้วก็วิ่งไล่ครับเรียบร้อยครับมาอีก1 kill ครับได้มาอีก890 damage ครับเก็บเป็น4 kill ไปแล้วครับ แล้วเพื่อนก็ค่อยๆล่วงไปทีละคนทีละคนนะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่3คนเท่านั้นครับด้านหลังนี่มีชาฟูตัวครับ กดดันเข้ามาแล้วครับทางด้านหลัง ระยะขนาดนี้จะยิงจริงๆเหรอ คนนี้ไม่ต้องสืบครับยิงแน่นอนถ้ามีโอกาสนะ เอาแล้วฮะเหลือแค่2คนครับ2 ต่อ 5นะฮะ Intelligent วิ่งโฉบไปโฉบมาครับพยายามจะหา พื้นที่เล่นแล้วก็ spot ไว้ในตัวแล้วเจอจอนครับ M40 ทับ M43 ครับ จอนก็หนีครับ Intelligent นี่กะจะไปแปะตรงทางรถไฟแน่นอนนะ ซ้ายมือมี Kanonenjagdpanzer ดูจากใน minimap นะครับ ข้างหน้ามี Scorpion ครับ Intelligent คิดอะไรอยู่ครับโถมเลยฮะโถมเลยฮะแล้ว Scorpion พลาดนะครับ Intelligent เล็งท้ายเหนาะดีกว่านะครับยังไม่ยิงด้วยนะฮะกะว่าจะแบบ โอ้โหเป็นคนที่ โหดเหี้ยมอำมหิตมาก ใจเย็นจริงๆนะใจเย็นจริงๆ โอ้ รอโหลดครับ แล้วพลาดครับจอนครับ ได้สเปซมานิดนึงครับแต่ว่ามีชุดซ่อมอยู่นะครับอันนี้ก็เน่งๆครับเรียบร้อยครับไม่ใช่ปัญหาครับ Kanonenjagdpanzer โถมเข้ามาครับ ฉีกหลบไปครับโอ้โหโชว์ทักษะ แล้วเรียบร้อยอยู่ในลักษณะนี้เรียบร้อยครับความคล่องตัวมันผิดกันแน่นอนนะฮะ รอแค่โหลดเสร็จเท่านั้นนะครับคาโนแนนยักษ์แพนเซอร์กลับลงรถได้เลยแต่ยังไม่ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับยิงด้านข้างเข้าไปครับ เล่นไปเล่นมาเพื่อนไปหมดแล้วครับชาวฟูตัวโผล่มาตรงกลางครับกดหัวลงมายิง อินเทลลิเจนนี่ คล่องตัวสุดๆนะฮะ หาพื้นที่เล่นได้ดีนะครับในระหว่างโหลดนี้ลงไปหลบอยู่ในหลุมนะฮะแล้วก็ขึ้นมาแล้วครับด้านหลังมีโปเกโต้66อีกคันหนึ่งด้วยนะครับ อุ้ยโปเกโต้เขาพลาดนะฮะ แม่ คนนี้นี่แสบจริงๆโอ้ยโดนมาแล้วฮะ ป้อมล็อกเข้าไปครับป้อมเสียครับ HP เหลือแค่196เท่านั้นนะฮะ มุดครับมุดลงข้างล่างครับหาที่ซ่อมครับเหลืออีก20วิในการ cooldown นะฮะ ตอนนี้ป้อมก็จะอืดๆหน่อยอ้าววกกลับไปเล่นด้านบนครับ ใครจะคาดคิดว่าเขาจะขึ้นมาเล่นบนนี้ครับ ฝั่งนู้นน่าจะคิดว่าเขาไปเล่นที่ฐานของตัวเองนะฮะแต่ที่ไหนได้อยู่ด้านบนแล้วนะฮะ ยิงไป 4,000 แล้วนะครับ ชาฟูตัวเข้าไปแคปอย่างแน่นอนนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นชาฟูตัวนะฮะแล้วก็ โปเกโต้66อยู่ตรงไหนครับ Intelligent พยายามส่องหาอยู่นะครับ แล้วเห็นแล้วฮะอ้าวโปเกโต้66นะเป็นคน cap นะฮะโอ้โหลักษณะนี้ท้ายเหนาะเหนาะ ดึงเข้ามานิดนึงไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับพื้นที่มันไม่ได้ครับต้องยิงตรงนี้แหละนะฮะ ไม่โดนนะฮะโอ้โหแล้วไฟติดด้วยนะครับ โดนไหมเมื่อกี้ผมว่าไม่โดนนะ ผมมองทาง เกตด้านบนไม่ทันนะฮะแต่ตอนนี้เขารู้แล้วฮะเพราะว่าไฟติดไปแล้วนะครับ ไฟติดไปแล้วครับ เล่นยากแล้วครับคราวนี้ เพราะตอนแรกเขาไม่รู้นะฮะว่าเราอยู่ตรงไหนนะตอนนี้เขารู้แล้วครับ เล่นลำบากแล้วครับ เหลือเวลาอีก55แล้วก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆครับ เขาแคป2นะฮะชาฟูตัวคันหนึ่งกับโปเกโต้66อีกคันหนึ่งนะฮะ เล่นยากครับบอกเลยฮะเล่นยากจริงๆฮะ HP ตัวเองนี่เหลืออยู่แค่100กว่าๆเท่านั้นนะครับ เวลาก็บีบคั้นเข้าไปทุกขณะนะฮะ34 33แล้ว30วิเท่านั้นนะครับ Intelligent เอายังไงดีครับ ซ่อมป้อมไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหใจกล้ามากฮะ กล่าวว่า แพ้ก็แพ้ไปเลยนะฮะ10 วิที่เหลือครับ เห็นแล้วครับโปเกโต้66ครับชาฟูตัวเห็นหมดแล้วฮะ แต่ว่าเขายังไม่เห็นนะครับ เอาเนี่ยครับโปเกโต้66แล้วก็ได้ด้วยนะฮะโอ้โหนัดเดียวอยู่ครับ หนีต่อครับ หนีต่อครับเหลือเวลาเพิ่มขึ้นนะฮะเป็น1 นาทีนะฮะ1 นาทีกว่าๆนะฮะโอ้โหแสบจริงๆเมื่อกี้ไม่รอด้วยนะไม่รอเป้าหุบด้วยนะครับเสี่ยงดวงกันไปเลยชาวฟูตัวออกมาแล้วครับออกมาไล่ล่าครับ ชาวตัวบอกไม่ไหวแล้วนะฮะ ยืนรอไม่ไหวแล้วตรงนี้ละกันนะฮะไม่เห็นนะ คนละนัดกันเลยดีกว่า นี่ไงเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับ9 คิวครับ เดอะแบกของจริง เกมนี้มันสุดยอดไปเลยนะก็มาดูผลงานของ Intelligent Bot นะ แม่ ชื่อนะ ก็เอ็มแตกไปนะครับได้เอ Tanker นะครับได้โคโลบานอฟนะเลดลี่วอเตอร์นะครับ High Caliber แล้วก็ Top Gun นะครับหลายชื่อรถถังที่เขายิงไปแล้วเขาชี้เป้าไปนี่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะยิงไปทั้งหมด 5,625 นะครับ9 คิวแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,795 นะครับยิง 15 นัดเข้าเป้า 11 เจาะเกราะ 8 นะครับ damage รวม 5,600 แล้วก็มี assist อีก 2,875 ด้วยกันนะฮะเป็นบัญชีพรีเมียมนะหากค่าซ่อมไป 12,000 ค่ากระสุน 11,000 ยุทธปัจจัย 6,000 เหลือเงินมาใช้ 52,000 นะฮะเป็นเกมที่มันมากๆนะมันจริงๆนะนานๆจะได้เห็น T49 ปืนเดิร์ฟอย่างนี้มาเล่นสักทีหนึ่งนะก็ขอบคุณเจ้าตัวด้วยนะ Intelligent Bot นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ